ทางไหนทางซ้ายทางขวาจน ตรงนี้ก็เป็นข้างนะคะ
สวัสดีครับช่องพายเลิฟครับ
ข้างนี้ออก
ดิ้นแล้วตัวนั้นดิ้นแล้วตัว
จ้ะ
ดิ้นซ้ายดิ้นขวาแล้ว
อ้าวน้องเลิฟ
เห็นบ่นั่นเห็นบ่ดิ้นลุกลักลุกลักเห็นบ่นั่น ดิ้นคือน้องเลิฟเลยน้องเลิฟนี่เห็นบ่สวดมุกกุกเลยโอ้ดิ้นแห้ง ดูแม่โมนะคะท้องสวดหน้าสวดหลัง
ออกเขาเอิ่นออกไหน
ออกคาง
ออกทางที่บ้านเฮาเอิ่นออกสวนเนาะ
เออสวง
โอ้ยน้องเลิฟเอ้ยจะเป็นหลอดตะข้างไงมุ้ย
หุ่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นดินแห้งเลิฟดินแห้งกว่านี้อีก
บ่
สมมันยางดู <laughs> ดูโอ้นั่นสวดออก ดิ้นแล้วนะคะน้องดิ้นเลิฟอย่าไปโกน้องหลายเลิฟ
เลิฟจกกับตะปากนะแม่
แม่เจ้าของบ่เล่นน้ำจังซี่ใด
อ๋อ
แม่เจ้าของเราล่างแก่ ลูกตะหลิว <laughs> ลูกตะหลิวได้นี่ <laughs>
เอาอ้อยให้แม่กินอีกหน่อย
เอาแตงมาแน่พ่อ
มีผลไม้เยอะแยะเลยบ้านน้องเลิฟ แม่โมกินที่บ้านไม่มีเพื่อน
เอาให้กินให้กินน้ำมันตะกร้าเลย โม
กินเลย
แย่งกันกินเลยแซ่บแซ่บ โอ้ย นี่แม่เลี้ยงวันนี้
อ้าวเยี่ยมอีกแล้ว
แย่งโลด
กำลังเริ่มกินหวานกินบ้าน
ถ้ากินน้ำแม่บ่ย่างหนียังสินะ ถ้ากินกับแม่ไม่เดินหนีแบบนี้ถ้ากินกับแม่นี่กินเอากินเอายานแม่กินเบิด
กินอร่อยมากเลย งานจะเริ่มอ่านน้องเลิฟเดี๋ยวแม่โม่กินหมดเอง โม่จะงานนี่นั่นละ
แต่ กินกับแม่ไม่ทำอย่างนี้นะคะกินกับแม่ กินกับแม่นี่ไม่เดินเลยเลิฟ แม่เลิฟแม่ก็ให้กินเหมือนกัน
เหนียว
โอ้โหเขาอุ้ยอุ้ยมีการถอยเทียบอีกพ่อใหญ่คุณ
ตบกินอีกต่างหาก
มีการถอยเทียบคือเก่าอีกเบ้ยสุดยอดเลยเจ๋งมาก ถอยเทียบก็เทียบฉันว่าผู้ใดสูงซ้ำไปนั่น นั่นนั่นอย่าเล่น
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ
โอ้โหง่วงงามครูแต่เนาะมีการไป เทียบเพิ่นอีก <laughs> สงสัยแม่โมมีน้องสาว
ค่ะ
มีลูกสาวแน่เลย พึบมีการเทียบอีกวับ
ถึงผู้ชายข้างไหน
เอ๊ะมันก็แปลงของเขา
ได้อะไรกิน
ปลานึ่งปลา
ทำไมเยอะแยะจัง
เอาไข่มาให้หลวงพ่อ ฉันนั่นแน่หลวงพ่อคุณ <laughs> เอามา เอามาย่างอีกลูกเอามาย่างอีก
เอาคนละ
เฮ็ดกินกันเลยอัน
ไข่เน่า
ไข่เน่า
ไปก็ไม่ได้กินง่าย
ไปเซิร์ฟมายังแค่รถดำเอ้า เอ้า ไข่ห่อนๆครับ ไข่ใส่รถนี่เลยโอ้ยไข่ซื้อจากห้องผมมั่งมัน
พญาเกศจะเบิ้งลูกชายเจ้าหูเทียบคิดอีกเอาเทียบคิดเว้อ
เออมันคิดไปก็คิดไป
หูจะคิดอีก
ละบ่ได้เข้ามาเลย
เดินออกมาแล้วเดินออกมาแล้วถ้ากินกับแม่ไม่เดินนะครับ แต่กินกับแม่โมนี่เดิน
ขึ้นดังแล้ว
ไหน
ใส่ปลาบูขึ้นดัง
ดำเนี่ย
ขึ้นเขาไปหาในปลา
ผมพูดเวลาไปหาดอก เดี๋ยวทำลายของเขา
เอามันสูงมันตาย มันสูงใหญ่เอามันโต
พอตันผสมเป็นทั้งเขาทางนี้ เรื่องบ่อยากได้ ไปดูไปหาหรือมา ทางไปเนาะ
รอไปหลินมันกัน
นี่ตัว
แค่นี้เป็นไม่เจ้ากลับมา
แม่นสามหุนคอสัน
มันคิดเข้าติดเหลืองแก้วสาแก้วเจ้านอนก็
ดูอาการ หมดแล้วพ่อใหญ่เจ๊ก็เจ็บตะกร้าเจ็บตะกร้า ยาถูเนาะเจ้าถูพี่แม่โม่แม่ ไปถูน้องเฮ็ดหยังลูกโอ้ไปถูน้องเฮ็ดหยังลูก <laughs> เพียผู้สาวผู้สาวอยู่ในท้อง <laughs> เดี๋ยวก็ออกมาอุ้ยเบิ่ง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 ท้องเขาปั่นขึ้นไหม
ไม่โม่ยัง
โอ้ดูท้องนะคะดูท้องสังเกตดูท้อง ดุกดักดุกดักดุกดิกนะคะ
เจ้า
โอ้ ถ้าว่าย่ามเวลาใกล้สิออกคัดนี่ย่างบ่ได้ได้เลย พ่อใหญ่คูณ ย่างบ่ได้เลย
ถ้ามีโม่เดินออกกำลังกาย
ย่างออกกำลังกายแน่
เปล่าไหลก็บอกเล่า ใช่ก็พ่อ
โอ้ถ่ายหลุดแล้วเด้อ แน่เบิ่งถ่ายหลุดลงมาแล้วบ่โดนดอกนี่ สงสัยเขาสิเก็บนวงๆนะ สังเกตเบิ่งตรงนี้แหมตรงบันท้ายอ่ะตรงท้ายนะคะสังเกตดูตรงท้าย ท้ายหลุดลงมาแล้ว นะคะ
มาแล้ว
เลิฟเลิฟ
ฮะ สายสีมันเคยหลุดลงไป เรื่องของตัวนี้ ตัดหลายๆกัน ได้บอกค่ะ
ถ้าเฒ่าเลยมันบอกว่านะสูงมากมันจำบ่ได้โอ้มันคือไงของเขาเนี่ย
เลิฟเอ้ยจักสิย่างหาหยังดอกเนาะ เบิ้งโอ้ย
ดูดนมเลย
เลิฟเลิฟอย่าไปหู
สีแม่อย่าสีแม่ เอ็น
เลิฟเอ้ยเลิฟ พันแม่เจ้าของคือบ่เฟียจังสี่เนาะ แม่เจ้าของนี่มีแต่บังคับเลย เลิฟเลิฟเลิฟ ดูพี่ป๋อง ดูพี่ป๋อง อันนี้เป๊เขาให้ไว้แต่ให้เพราะนอนได้ป๋อง นี่ที่หมานอน <laughs> เผลอบ่ได้เลยเด้นี่เผลอบ่ได้ที่ว่างไม่ได้เลย แม่นว่าป๋อง
ไป
มีเก๋าแงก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 อีกน้ำก็อาบให้แล้ว สักสิจังใดดอก ผู้พ้นอ้วนนี่ละ มัดมันมัก เลิฟ ไปถูยังน้องน้องน้อย ฮะฮะฮะ
เก็บของเจ้าสั่งมาเกิน
เหลือ
ไว้บูชาต่อเด้อ
บูชาอันนี้บูชาขั้วนี่แล้ว
เช็ดขั้วในขั้วไปหมดแล้ว บ่ทำครัวใหม่ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าครัวมัน รั่วไปหมดแล้ว
สื่อเล็กที่ได้สื่อสันไฟกับอันนั้นแหละดูตะพูด สื่อสันไฟกับเสา พอเฮ็ดห้องน้ำไหม
บรรยากาศเย็น
อย่าไปอยู่ใกล้ใครใครจะระเบิด
ๆบรรยากาศตอนเช้าโอ้ฝนตกมากกับไข่แน่นะชุ่มฉ่ำฝนตกสวยงามมากเลย
หญ้ากับคน
หญ้าก็มีแห้งแล้ว
คนหน้าตาขึ้นตาบาน
คนกะนาซื่นตาบานหญ้ากะชุ่มฉ่ำโอ้
กินยากนะ
นึกว่าแตาหญ้าสิตายแล้วเนาะ ฝนตกลงมาใส่ยังสี่ก็มีแห้งต่อชีวิตไปได้โดนเติบแม่นบ่ ฝนตกมาหน้าตาคนก็ แช่มชื้นหญ้าก็ชุ่มฉ่ำโอ้ยมีแห้งจังน้อยดอกกระเจียวดอกฟักติ้วก็ออกนะคะ เดี๋ยวดอกฟักติ้ว เดี๋ยวถ้าว่าดอกฟักติ้วออกแม่เลิฟสิไปทายให้เบิ่งพี่น้องสิพากันไปเก็บดอกฟักติ้ว
อยู่มือเสียอยู่มือปวดในกระดูก แต่ว่ายาก
ดอกฟักติ้วซุปใส่กบซุปใส่ปลาแซ่บพี่น้องอย่า เลิฟอย่าไปสักให้แม่หมู พ่อใหญ่เกก พ่อใหญ่เกกเอ้ย พ่อใหญ่เกก จะเห็นบอลูกชายเจ้าอ่ะ น้อย มึง
เลิฟ
เออตีเลยพ่อใหญ่คุณเออตีเลยเออ รังแกน้องน้องบ่ทันออกมาได้รังแกแล้ว <laughs> โอ้ยดูชอบแม่โมมากเลย love ชอบแม่โม คือมักไม่อัน สร้างผู้น้อยยังไงมากันสร้างแม่ม่านแสดงว่าในท้องนี่โตแม่แท้ๆมาลุ้นกันเนาะหลวงพ่อคุณ <laughs> มาลุ้นกันว่าจะตัวผู้หรือตัวเมียจะได้ลูกสาวหรือลูกชายนะคะแม่โม ทำไม love จึงชอบจัง อันถ้าบ่ได้นาก็ได้ดากได้เบียด
บ่หันเข้าใจแม่โมมี่แม่โมมี่เล่นน้ำก้น เล่นน้ำก้นดังหนึ่งดังหนึ่งเล่นหนีก็มี
ก็ว่าโซน้อยๆก็ว่าโซใหญ่ดีแล้วออกลูกเนี่ยสร้างเจ้าทิพย์สร้างน้อยสี่จันลูกตกออกจากดากมาละบาดแต่ว่า ห่วงลูกห่วงเต้าโซขาดโซหยัง
คิดถึงแม่โมเดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนค่ะ พรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียนโอ้พรุ่งนี้ไปงานบวชพี่เสือเนาะพรุ่งนี้ไปงานบวชพี่เสือ เจอกัน มื้ออื่นตัววันที่12แม่นสิ เออ
คุณก็ทุกข์มีแล้วด้วย
มื้อนี้มือดับเดือน3
วันเสาร์ครับเจอกัน
วันเสาร์เจอกันค่ะ เลิฟบอยเลิฟ แม่โมมาที่มาหานะคะเลิฟ แต่แม่ทำไมไม่หยอกแบบนี้แม่นั่น แม่พอเฮ็ดจังสี่ด้าพ่อใหญ่คุณ
มันหยอก โอ้เจ็บตัวมันนี่แล้วที่หน้าถึงแย่ถึงแย่
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟและช่องพังโมเมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ดีแล้ว